เราอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอากลับหาว่าอะไรนะ
แม่แหลมสวนกลับแล้วครับ
หาว่าเรา อ่า อะไรอะ ลืมละ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่อันนั้นคือเราก็แสดงความคิดเห็นในส่วนของเราอะตามสิ่งที่เราคิดนะเกี่ยวกับเรื่องราวในหมู่บ้านเราอะ
อืม
การมาตรวจการมาอะไรอันนั้นคือเราเล่าให้ฟัง
เออ
คือการมาตรวจนะมันเป็นแบบนั้นจริงๆแม่แหลมไม่ได้พูดเพราะว่าจินตนาการขึ้นมานะบอกก่อน ไม่ได้พูดเพราะว่าจินตนาการขึ้นมาว่าเออมีการมาตรวจ มีการมาหาข้อมูลมีการมาหาหลักฐานอันนั้นคืออีฉันไม่ได้จินตนาการนะคะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆ เออ
อืม
ส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นมันเรื่องของคุณที่เรื่องของฉัน
ถูก
อันนี้คือฉันอยู่ตรงนี้จะเล่าให้คุณฟัง
ถูก
นะก็ลองถามสาย
อืม
คุณในหมู่บ้านดูสิคะ
อืม
ว่ามันมีแบบนี้หรือเปล่า
อืม
สายไม่ได้รายงานเหรอ
อืม
เออ
ไม่มีสายแล้วยายแหลมเขาไม่มีสายมีสายแป๊บสายไฟ อืมเขาจะเอาสายอะไรมายายแหลม ไม่มี อืม ไม่มีใครส่งข่าวให้เขาแล้ว
ชาวบ้านน่ะ เขาก็ช่วยชาวบ้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะคะ ครั้งหนึ่งอ่ะ ครั้งหนึ่ง มีการมาตรวจที่
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ครั้งนั้นที่มีการมาตรวจยายแหลมนี่แหละ ช่วยเขานะ อันนี้ผมยืนยันได้เลยมียายแหลมเจ๊ส้มโอ ตอนนั้นเลยนะถามได้เลย ยายแหลมนี่มองตาผมมันเขียวปัดเลยช่วงนั้น <laughs> จริงๆยายแหลมนี่ออกตัวให้เขาเลยนะช่วงนั้นนะก็คือแบบมาให้กำลังใจเขาอะ
แห่งหนึ่ง ก็ชาวบ้านนี่แหละค่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ จำนวนห้าไร่
อืม
จำนวนห้าไร่กว่าๆที่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ครั้งแรกที่มีการลงมาตรวจ ชาวบ้านเขาชี้ให้แค่หนึ่งไร่ หลังจากนั้นใครล่ะคะเป็นคนไปชี้จนถึงห้าไร่
นี่ ยายแหลมบอกแล้วว่าชาวบ้านช่วยเห็นไหมยายแหลมหลุดเลยเนี่ย ถูกยายแหลมพูดครั้งแรกอะเขาลงมาตรวจไล่ฟ้า แต่ผมมาชี้เข้าไปข้างในอีก แต่เขาไม่ไปกัน นะ เออ ถ้าจำความได้นะ
บ้านเลยก็ชี้ ชาวบ้านชี้เหรอคะ ลงมาตรวจครั้งแรกอะ แค่หนึ่งไร่สองงาน
ถูกอันนี้แหละไม่ถูก
พื้นที่
นี่แหละไม่ถูกครับอันนี้แหละไม่ถูก
ที่มองที่ถูกร้องเรียน ว่ามีคนอื่นเข้าไปครอบครองเนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะหนึ่งไร่สองงาน
ถูกครับ แต่ผมรู้แล้ว
หลังจากนั้นนี่ใครเป็นคนไปชี้ทั้งหมดนะคะ
ตอนแรกอะผมรู้แล้วแหละว่าที่ตรงนั้นมันมีห้ามันมีหมดเจ็ดไร่ เท่าที่แหล่งข่าวที่ได้มามีหมดเจ็ดไร่ แต่ทำไมลงไปตรวจ เจ้าที่ลงหนึ่งไร่สองงาน อืมทำไมอ่ะ
ชาวบ้านช่วยแล้ว ใครบอกชาวบ้านไม่ช่วย ลองกลับไปถามคนของคุณดูสิคะ ว่าเป็นอย่างที่แม่แหลมพูดหรือเปล่า
อ่า
ครั้งแรกที่มีการลงมาตรวจนะ แค่หนึ่งไร่สามงาน ไม่ได้ถึงห้าไร่นะคะ แล้วหลังจากนั้นมีการลงมาอีกลงมาอีก ใครเป็นคนไปชี้แล้วถึงได้ถึงห้าไร่ ลองไปถามดูก่อนไหมคะ จะบอกว่าชาว
การที่ตรวจสอบครั้งแรกอ่ะ ผมร้องไปเจ็ดไร่นะครับ แต่ครั้งแรกอะมาตรวจหนึ่งไร่สามหนึ่งไร่สามงาน มันมีกินตุตุมาไง ไม่งั้นมันคงไม่ทำหนังสือไปถึงรัฐมนตรีหรอก
บ้านไม่ช่วย ช่วยได้ในแบบชาวบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ จะให้ออกมาด่าคนนั้นคนนี้จนอะไรสั่น
อืม
ใครเขาทำกัน คนมีสติเขาไม่ทำหรอกค่ะ
ได้ผมก่อน
เวลาโกรธเวลาอะไรแล้วออกมาด่าจนตัวสั่น อะไรสั่นอีกนอกจากตัว ช่วยค่ะ ทำไมจะไม่ช่วย ลองไปถามเขาดูสิคะ ว่าเป็นอย่างที่แม่แหลมว่าหรือเปล่า
จริง อันนี้
เป็นอย่างที่เราพูดหรือเปล่า
เดี๋ยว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 ที่แม่แหลมพูดมา จริง ตรงเป๊ะ นี่ เรื่องจริงที่แหลมพูด
คนร้องเรียนครั้งแรกอ่ะ เขาก็ไม่ได้คัดค้านนะ ตอนชี้แค่หนึ่งไร่สามงานน่ะ คือเราก็ไม่รู้ ชาวบ้านก็คิดว่าเขามาทำแค่นั้น ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาทำขึ้นไปถึงตรงไหนตรงไหน ชาวบ้านเขาก็เห็น
คัดค้านค่ะ คัดค้าน แต่เราคัดค้านที่หลัง เราปล่อยให้การทำงานของเจ้าที่ทำงานไปก่อน ดูที่ว่าเจ้าที่เป็นไง เพราะในหนังสือร้องเรียนมันย้ำอยู่แล้วว่ากี่ไร่ แต่เราจะดูการทำงานของเจ้าที่
มาทำแค่นั้นน่ะหนึ่งไร่อ่ะ
มันเป็นแผนของเรา อย่าโทษอย่าแหลมมันเป็นแผนของเรา ที่ไม่ได้คัดค้านเพราะอะไร เราจะดูการทำงาน มันเอ๊ะ มันเอ๊ะ อะไรหรือเปล่า
ตรงที่เขาผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นเขาก็บอกว่าแค่นี้เขามาทำแค่นี้คนร้องเรียนเขาก็แค่นี้ใช่ไหมเขาก็เออเออใช่ใช่ใช่หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะมันถึงได้ถึงห้าไร่อ่ะลองไปถามเขาดูไหมถามคนร้องเรียนก็ได้ว่าครั้งแรกที่ลงมาตรวจน่ะมันมีแค่ไหนในการ
ในการลงที่ลงมาตรวจครั้งแรก เราลงไปในหนังสือเจ็ดไร่ แต่การลงมาตรวจ ครั้งแรกเราจะดูปฏิกิริยาของ เจ้าที่ ว่าทำงานอย่างไร เราทำตามขั้นตอน เข้าใจไหมครับ สิ่งที่ยายแหลมพูดถูกครั้งแรกเราลงมาตรวจแค่ไร่ฝ่า
ตรวจนะ ชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ของใครไปถึงไหนถึงไหนเขาเห็นว่ามีการมาทำกินแค่ตรงนั้นน่ะป่ากล้วยกับป่าหวายติด ทางคอนกรีตขึ้นไปอ่ะหนึ่งไร่กว่า แล้วหลังจากนั้นน่ะ ทำไมถึงห้าไร่ล่ะคะ ทำไมถึงห้าไร่
แล้วก็วันที่เจ้าที่ตรวจ ผมมาแจ้งไปเจ็ดไร่แต่เขาจับพิกัดได้ห้าไร่ อีกไม่นานนี้ก็จะร้องเพิ่มอีกสองไร่
เออลองไปถามดูไหมคะลองไปถามดูไหมชาวบ้านช่วยแล้วค่ะ ชาวบ้านช่วยแล้ว ที่เหลือคือ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้เราไม่รู้ไม่รับรู้รับทราบด้วยหลังจากนั้นใครเป็นคนไปชี้ล่ะคะเป็นคนไปชี้เขตว่าถึงตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นน่ะ เขตพื้นที่น่ะชาวบ้านไปชี้เหรอคะไม่ใช่ย้อนกลับไปดูได้
จุกดอกนี้จุกแน่นอน เออ จุกแน่นอน
เนาะเป็ก พี่ทิพรัตน์สวัสดีค่ะ ไม่มีใครเขาทำกันหรอกคะออกมาปกป้องจนอะไรสั่นน่ะ ตัวสั่น อยากพูดมากแต่ไม่กล้าพูดอะเป็ก อะไรที่มันนอกเหนือจากปากกับตัวสั่นน่ะ มีแต่คนหยาบคายเท่านั้นแหละค่ะที่กล้าพูดน่ะ
คือชาวบ้านเขา
อ่ะก็ชี้เอง นั่นแหละค่ะแล้วจะไปโทษใครล่ะคะ จะไปโทษใคร เอออันนี้ที่ไหนก็ไม่รู้นะ แปดไร่สิบไร่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ครั้งแรกอะ ชาวบ้านเขาพยายามช่วยแล้ว อันนี้พูดแบบใครจะด่าชาวบ้านก็ก็ด่าไปนะคะคือเราช่วยอะ เราช่วย เพราะว่าเราเห็นแค่นั้นเราบอกว่าเราเห็นแค่นั้นน่ะเขาก็มาทำกินแค่นี้แค่นี้อะ หลังจากนั้นใครไปชี้ล่ะคะที่เหลือน่ะใคร จะโทษใครล่ะคะ ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง มัวแต่โทษคนอื่นเมื่อไหร่ตัวเองจะผิด เนาะ ไม่สู้ค่ะยอมแพ้ค่ะเรื่องหยาบคายนะเรื่องด่าแบบหยาบคายนี่ก็ยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ยายยายแหลมต้องสู้ดิโอ้โห ยายแหลมนี่ไปจุ้มกลัวทำไม โธ่ แต่แต่ว่าเออยายแหลมแกเป็นคนไม่หยาบคายจริงอะ
วันนั้นน่ะหลายคนก็ไป แหลมเดือด เนี่ยจะเป็นหัวข้อของหลายช่องอีกแล้วเนาะจันสีเนาะแหลมเดือด
คือฟังนะครับทุกท่านฟังให้ดีนะ วันที่ลงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะ วันที่ลงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ยยายแหลมเนี่ยเป็นคนปกป้องมันด้วยนะ จริงๆนะมองตาผมนี่เขียวปัดเลย <laughs> ไม่ถามยายแหลมจริงป่ะ ยายแหลมและชาวบ้านเนี่ยทุกคนน่ะ ไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่ผมทำนะ จริงๆไปถามยายแหลมได้เลยคือทุกคนมองที่ผมตาเดียวหมดอ่ะ ชาวบ้านเขาช่วยนะครับไม่ใช่ไม่ช่วย ป้า ป้าบานป้าบานจะไปพูดอะไรป้าบานพิจารณาสักนิดนึง นะครับ
หลายๆคนก็ไปค่ะ
ถูก
ช่างตั้มพลลี่ก็ไป
อืม
วันนั้นน่ะทำคลิปแล้วก็เขาก็ ถูกลบคลิปไปก็ไม่ให้ไม่อนุญาตให้เอาไปลง
อืม
ใจเย็นๆจ้ะพี่เสือสวัสดีค่ะ อันนี้คือปกตินะคะ เสียงดังฟังชัดนี่คือปกตินะเดือดไหมแล้วแต่คนมอง ปล่อยแล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับอันนี้ขอพูดบ้างนะคะที่ อ่า ด่าว่าไม่ช่วยไม่อะไรนะคะเราไม่ได้เลือกที่ผ่านมาก็เหมือนกันก็บอกอยู่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องเกิดราวอ่ะเราก็พูดในส่วนของเรา พูดโดยที่ไม่ได้รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะจากการพูดของเรา แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้พูดเพื่อหวังผลในอนาคตเพื่อที่จะใส่ร้ายใคร
แจ๋ว
คือในบางอย่างอ่ะเราก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นจริงบางอย่างอะไรที่เราพอช่วยได้ความเป็นชาวบ้านน่ะก็ยอมรับ ว่าต้องช่วย คุณที่อยู่ในสังคมในเมืองอ่ะคุณไม่เคยช่วยเหลือกัน คุณก็จะไม่รู้ ระบบ ที่เราอยู่แบบบ้านๆอะไรที่พอข้ามพออะไรไปได้ที่เป็นชาวบ้านด้วยกันน่ะเราต้องช่วยค่ะเราอยู่ในสังคมของหมู่บ้าน อาจจะมองว่าอ่ะ คุณปกป้องซึ่งกันและกันมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันนะคะเวลามีทุกข์เราก็ต้องร่วมกันแก้ไขช่วยกันแก้ไขอะไรที่มันแก้ไขได้ เพื่อที่จะเอาตัวรอดมันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของแต่ละคน ไม่มีใครอยากจะโดนถ้ามีทางเลือกไม่ว่าทางนั้นจะเป็นยังไง
ถูก ถูก แต่เขาพาคนนอกมาร้องเรียนยายแหลมไง จริงปะ เขาพาคนนอกมาร้องเรียนชาวบ้านทำไมล่ะ
อาจจะโกหกอาจจะอะไรแม่แหลมเชื่อว่าทุกคนน่ะ ทำหมดนะคะถ้านั่นคือทางรอดของตัวเองอ่ะ อย่ามาเถียงแม่แหลมนะคะว่าฉันไม่เคยอุ้ยไม่มีใครประเสริฐเลิศล้ำขนาดนั้นหรอกค่ะที่คุณพูดได้อ่ะเพราะว่าคุณไม่เคยเจอ คุณก็เลยพูดได้นะคะว่าอุ้ยเป็นคนดีคนอะไรแต่ไม่ปกป้องคุณไม่เคยเจอคนไม่เคยโดน
อืม เดือดนะครับเดือด
เพราะว่าคุณไม่เคยมีสังคมแบบบ้านๆที่ต้องช่วยเหลือกัน
เดือดนะครับเดือด
อะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยแม้แต่คนที่เราเกลียด
อืม
เราก็ไม่เคยที่จะไปใส่ร้ายป้ายสี คุณไม่เคยอยู่ในสังคมแบบบ้านๆเหมือนพวกเราคุณก็พูดได้ ใช่ไหม ความเป็นชาวบ้านนะคนในเมืองอ่ะไม่เข้าใจหรอกคนในเมืองที่อยู่ใครอยู่มันไม่รู้ระบบ
โอ้นี่ยายแหลมด่ากูปะเนี่ย กูก็คนในเมืองซะด้วย ยายแหลมด่ากูแล้ว <laughs> กูคนในเมืองซะด้วย
การช่วยเหลือกัน
ยายแหลมผมก็คนเมืองกาญครับผมคนชาวบ้านมาก่อนแล้วมาอยู่ในเมืองนะครับยายแหลมเออผมไม่ใช่คนเมือง ผมอยู่ผมผมคนนนทบุรี กูรอดไปหรือว่ายายแหลมด่ากูวะ ฮะ หรือว่ายายแหลมด่ากูวะ ไม่ใช่ดิกูไม่ใช่คนเมืองคนนนทบุรี ผมคนเมืองกาญเกิดเกิดเมืองกาญโตนครปฐม บอกแล้วก็ไม่ได้ครอบครัวอยู่นนทบุรีนนทบุรีเมืองหรอไม่ได้เมืองเนาะกรุงเทพเมือง ยายแหลมด่ากูวะ
ก็จะพูดอ่าทำไมไปเข้าข้างคนไม่ดีคนอะไรต่างๆนานาเหมือนที่คอมเมนต์ที่อะไรกัน นั่นแสดงว่าคุณไม่เคยสัมผัส กับบรรยากาศความเป็นชาวบ้าน ที่
ผมเคยไปอยู่ ผมเคยไปอยู่ ผมเคยสัมภาษณ์ แสดงว่าไม่ได้ว่ากูละรอด
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อะไรที่มันจะช่วยเหลือกันได้มันไม่ร้ายแรงมันไม่ใช่โทษถึงกับฆ่าคนตายแบบเนี้ยมันก็พอมองข้ามได้เราก็ต้องมองข้ามอันนี้คือสังคมแบบบ้านๆชาวบ้านส่วนมากจะเป็นแบบนี้จะบอกว่าคนนั้นคนนี้โดนทำไมไม่ ทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้ พยายามความเป็นชาวบ้านนะมันนั่นหมดอะค่ะ คนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ
อืม
ไม่ได้มาสัมผัสความเป็นชาวบ้าน
อืม
เราช่วยตามกำลังจะให้ช่วยเหมือนเราเป็นทนายไปแก้ต่างให้ทุกอย่างแบบนั้นแหละค่ะความสามารถเราไม่ถึงหรอกค่ะ
อืม
ความสามารถเรามีแค่นี้แค่ไหนก็แค่นั้นชาวบ้านก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวคำว่ากฎหมายนี่ชาวบ้านกลัวที่สุด หลีกเลี่ยงได้คือหลีกเลี่ยงที่สุด อะไรที่มันจะทำให้เขาเดือดร้อนจากกฎหมายจากอะไรเขาไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องหรอกค่ะ
อืม
ชาวบ้านน่ะเงินสิบบาทยี่สิบบาทเงินพันสองพันร้อยสองร้อยนี่เขาหามาจากหยาดเหงื่อ
ถูก มีค่า มีค่า มีค่าสำหรับเขานะครับ
แรงกายของเขากรีดยาง
ถูก
เป็นเดือนกว่าจะได้พันสองพันสามพันบางคนนี่ทำงานทั้งเดือนได้สองสามพัน
ถูกครับ
ก็มีเหมือนกัน
จริงอันนี้จริง
กว่าเขาจะได้เขาไม่ได้เคยได้มาอะไรอะไรมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่าเรื่องราวอะไรที่จะเป็นคดีความอะไรที่จะมันจะทำให้เขาเดือดร้อนถึงกับขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นอะไรเขาจะหลีกเลี่ยงที่สุดจะว่าขี้ขลาดขี้กลัว ก็ใช่ความเป็นชาวบ้าน <coughs> มันต่างกันกับคนที่อยู่ในเมืองนะ
ยายแหลมด่ากู แม่แม่ยายแหลมด่า นี่แหละ
สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีพี่ไทยคือคิมด้วย
ยายแหลมด่าพวกผมคนในเมืองไหมแม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เขาว่ายาน ยานคน
นี่แหละ ความเป็นชาวบ้านเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ
เราเป็นคนเราเป็นคนคิดดีคิดบวก เราไม่ได้คนในเมือง เราคนเมืองกาญนะคะยายแหลม คนที่อยู่ในเมืองคืออีบานค่ะ เข้าใจไหมคะ
ความเป็นชาวบ้านนะ ซึ่งคนที่อยู่ในเมืองนะคะเคยไม่ได้ไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้จะไม่รู้หรอก คนดีหรือไม่ดีนะคะ ปกป้องนี่ บางครั้งมันก็ต้องเลือกปกป้อง แต่ช่วยไหม การพูด อะไรที่มันเป็นความจริง นั่นคือการช่วย ด้วยช่วยได้ <coughs> มันก็คือช่วยได้ถ้าพูดความจริงแล้วมันช่วยไม่ได้จะให้ทำยังไงล่ะคะ ชาวบ้านจะให้ออกมาร้องแรกแหกกระเชอนะคะออกมาไล่ด่าคนที่ร้องเรียนคนที่อะไรนะเรามองศักยภาพตัวเองนะ แม่แหลมนี่ประเมินตัวเองนะคะเวลาจะด่าจะอะไรจะอะไรกับใครนี่มองตัวเองก่อนว่าสู้เขาได้ไหม สู้ไม่ได้นี่ก็ไม่สู้ค่ะไม่เห็นประโยชน์ที่จะต้องไปสู้ คำว่าช่วยชาวบ้านไหมตอนนั้น ซึ่ง ถ้าหลังจากนั้นมันไม่ได้มีอะไรนะคะมันก็น่าจะมีแค่ตรงนั้นใช่ไหม พี่บีของค่อย <laughs> อะไรนะคะพี่ปีบอก นี่แหละ ถ้าการพูดความจริงแล้วทำ
นี่ครับนี่คือสิ่งที่ยายแหลมพูดเนี่ยอันนี้คือจากใจของแกเลยแหละ จริงๆครับชาวบ้านเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์มันเขาเขาไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลหรอกครับทุกท่าน เพราะว่า คนก็กลัวหมดแหละ นะโอเคพี่ครับนะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะ